ปรมัตถทีปนี อรรถกถาขุททกนิกายจริยาปิฎก ปกิณณกคถา ตอนที่สิบเอ็ด อะไรเป็นอานิสงส์ ท่านพรรณนาอานิสงส์ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ผู้สะสมบุญญาภินิหารไว้อย่างนี้ว่า นรชนทั้งหลาย ผู้สมบูรณ์ด้วยอวัยวะทั้งปวง ท่องเที่ยวไปตลอดกาลยาวนาน นับได้ร้อยโกฏิกัป เป็นผู้เที่ยงต่อโพธิญาณ ย่อมไม่เกิดในอเวจี และในโลกันตนรก ไม่เกิดเป็นนิชามะตันหิกเปรต ขุปิปาสิกเปรต และกาละกัญชิกาเปรต สัตว์เล็กๆ แม้เข้าถึงทุคติก็ไม่มี สัตว์เหล่านั้นเมื่อเกิดในมนุษยโลก ก็ไม่เกิดเป็นคนตาบอด หูหนวก และเป็นใบ้ ไม่เป็นอุปโตพยัญชนกและบัณฑะ และก็ไม่ถึงความเป็นสตรี นรชนทั้งหลายยังไม่สำเร็จก็จะพ้นจากนรก มีโคจรบริสุทธิ์ในที่ทั้งปวง เที่ยงต่อโพธิญาณ เชื่อกรรม ผลของกรรม ไม่เสพมิจฉาทิฏฐิ แม้อยู่ในสวรรค์ ก็ไม่เข้าถึงความเป็นผู้ไม่มีความรู้สึก ย่อมไม่มีเหตุในเทวโลกชั้นสุทธาวาส สัตบุรุษทั้งหลาย น้อมไปในเนกขัมมะ ไม่เกี่ยวข้องในภพน้อยภพใหญ่ ย่อมประพฤติโลกัตถจริยา บำเพ็ญบารมีทั้งปวง อันหนึ่ง ชนิดธรรมน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีสิบหกอย่าง โดยนัยยะมีอาทิว่า ดูก่อนอานนท์ พระโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะ จุติจากเทพชั้นดุสิตแล้ว ยังลงสู่ครรภ์มารดา อันหนึ่ง มีชนิดแห่งบุรพนิมิตสามสิบสองอย่าง โดยนัยยะมีอาทิว่า ความหนาวปราดไป และความร้อนสงบ และโดยนัยยะมีอาทิว่า ดูก่อนสารีบุตร เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติ เหมือนโลกธาตุนี้ย่อมหวั่นไหวสั่นสะเทือน หรือว่าอานิสงส์แม้อื่นใด มีอาการที่ได้แสดงไว้ในชาดก และพุทธวงศ์เป็นต้นนั้นๆ มีอาทิอย่างนี้ว่า ความเป็นผู้ชำนาญในกรรมเป็นต้น เป็นความสำเร็จความประสงค์ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมดนั้นเป็นอานิสงส์แห่งบารมีเหล่านั้น อันหนึ่ง พึงทราบว่าอานิสงส์มีคู่แห่งคุณธรรม มีอโลภะและอโทสะเป็นต้น มีประเภทตามที่ได้แสดงไว้แล้ว อีกอย่างหนึ่ง เพราะพระโพธิสัตว์เป็นเสมอบิดาของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตั้งแต่สะสมอภินิหารเพื่อแสวงหาประโยชน์เป็นผู้ควรทักษิณาน่าเคารพ น่ายกย่องและเป็นบุญญาเขตอย่างยิ่งด้วยประกอบคุณวิเศษ และโดยมากพระโพธิสัตว์เป็นที่รักของมนุษย์ของอมนุษย์ ทวยเทพคุ้มครองสัตว์ร้ายเป็นต้นครอบงำไม่ได้ เพราะมีสันดานอบรมด้วยเมตตากรุณา อันหนึ่งพระโพธิสัตว์เกิดในหมู่สัตว์ใดๆย่อมครอบงำสัตว์อื่นในหมู่สัตว์นั้นๆด้วยวรรณะยศสุขพละ อธิปไตยอันยอดยิ่งเพราะประกอบด้วยบุญญวิเศษ เป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคน้อย ศรัทธาของพระโพธิสัตว์นั้นบริสุทธิ์ด้วยดี ความเพียรบริสุทธิ์ด้วยดีสติสมาธิปัญญาบริสุทธิ์ด้วยดี มีกิเลสเบาบาง มีความกระวนกระวายน้อยมีความเร่าร้อนน้อยเป็นผู้ว่าง่ายเพราะมีกิเลสเบาบาง เป็นผู้มีความเคารพ อดทนสงบเสงี่ยม อ่อนโยนฉลาดในปฏิสันถานไม่โกรธไม่ผูกโกรธไม่ลบหลู่ไม่ตีเสมอ ไม่ริษยาไม่ตระหนี่ไม่โอ้อวดไม่มีมายาไม่กระด้างไม่ถือตัวไม่รุนแรงไม่ประมาท อดทนต่อความเดือดร้อนจากผู้อื่น ไม่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน อันตรายมีภัยเป็นต้นที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดในตำบลที่ตนอาศัยอยู่ และที่เกิดแล้วย่อมสงบไป ทุกข์มีประมาณยิ่งย่อมไม่เบียดเบียนดุจชนเป็นอันมากในอบายที่ทุกข์เกิด ย่อมถึงความสังเวชโดยประมาณยิ่งเพราะฉะนั้น พึงทราบว่าคุณวิเศษเหล่านั้นมีความเป็นทักขิไณยบุคคลเสมอด้วยบิดาเป็นต้นของสัตว์ทั้งหลาย เป็นอานิสงส์ที่พระมหาบุรุษได้ในภพนั้นๆตามสมควร อันหนึ่ง แม้คุณสมบัติเหล่านี้คืออายุสัมปทารูปสัมปทากุศลสัมปทา อิสริยสัมปทา อาเทยวัจนตาคือผู้เชื่อได้ มหานุภาวตา พึงทราบว่าเป็นอานิสงส์แห่งบารมีทั้งหลายของมหาบุรุษ ในคุณวิเศษเหล่านั้น ชื่อว่าอายุสัมปทาได้แก่ความมีอายุยืนความตั้งอยู่นานในการเกิดนั้นๆยังกุศลสมาทานตามที่เริ่มไว้ในอายุสัมปทานนั้นให้ถึงที่สุด และสะสมกุศลไว้มาก ชื่อว่ารูปสัมปทาได้แก่ความมีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส เป็นผู้นำมาซึ่งความเลื่อมใส น่ายกย่องของสัตว์ทั้งหลายที่ถือรูปเป็นประมาณด้วยรูปสัมปทานั้น ชื่อว่ากุศลสัมปทา ได้แก่การเกิดในกุศลอันยิ่งควรเข้าไปหาควรเข้าไปนั่งใกล้ แม้ผู้มัวเมา มีมัวเมาด้วยชาติเป็นต้น ด้วยกุศลสัมปทาทำชนเหล่านั้นให้หมดพยศด้วยเหตุนั้น ชื่อว่าอิสริยสัมปทา ได้แก่ความเป็นผู้มีสมบัติมากมีศักย์ใหญ่และมีบริวารมาก เป็นผู้สามารถสงเคราะห์ผู้ที่ควรสงเคราะห์และข่มผู้ที่ควรข่มโดยธรรม ด้วยอิสริยสัมปทานั้น ชื่อว่าอาเทยวัจนตา ได้แก่ความเป็นผู้เชื่อได้เชื่อถือได้เป็นประมาณของสัตว์ทั้งหลายด้วยความเชื่อถือนั้น คำสั่งของพระโพธิสัตว์นั้นกลับกรอกไม่ได้ ชื่อว่ามหานุภาวตาได้แก่เพราะมีอานุภาพมากคนอื่นครอบงำไม่ได้แต่ตนเองครอบงำคนอื่นได้โดยแท้โดยธรรม โดยเสมอ และโดยคุณตามเป็นจริงด้วยความเป็นผู้มีอานุภาพใหญ่นั้น พึงทราบว่าคุณวิเศษมีอายุสัมปทาเป็นต้นเหล่านี้ เป็นอานิสงส์แห่งบารมีทั้งหลายของพระมหาบุรุษ และเป็นเหตุแห่งความเจริญของบุญญาสมภารหาประมาณมิได้ และเป็นเหตุแห่งการหยั่งลงและความเจริญงอกงามของสัตว์ทั้งหลายในญาณสาม อะไรเป็นผล กล่าวโดยย่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผลของบารมีเหล่านั้น กล่าวโดยพิสดาร สิริธรรมกายอันงดงามทั่วไป ตั้งขึ้นด้วยคุณหาประมาณมิได้ ไม่มีสิ้นสุดตั้งแต่สมบัติของรูปกายอันรุ่งเรืองด้วยหมู่คุณไม่น้อยมีอาทิมหาปุริสลักษณะสามสิบสอง อนุพยัญชนะแปดสิบ พระรัศมีวาหนึ่งเป็นต้น อธิฐานธรรม ทศพลพระญาณเบสารัชญาณสี่ อัสสาธารณญาณหก พุทธธรรมสิบแปดหมวด อันหนึ่งแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไม่สามารถจะสรรเสริญพระพุทธคุณทั้งหลายให้สิ้นสุดลงได้ด้วยกัปไม่น้อย นี้เป็นผลของบารมีเหล่านั้น สมดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า แม้พระพุทธเจ้าก็พึงสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า หากกล่าวกับผู้อื่นแม้ตลอดกัป กัปสิ้นไปในระหว่างเป็นเวลายาวนาน แต่พระคุณของพระตถาคตยังไม่สิ้นไป พึงทราบปกิณกคาถา ในบารมีทั้งหลายในที่นี้ด้วยประการฉนี้ แต่บทใดในบาลีท่านแสดงบารมีแม้ทั้งหมดรวมกัน โดยนัยยะมีอาทิว่า ทัตตวา ทาตัปภกัง ทานัง ให้ทานที่ควรให้ดังนี้ แล้วกล่าวคาถาสองคาถาสุดท้ายโดยนัยยะมีอาทิว่า โกสชังพยโตทิสวา เห็นความเกียจคร้านโดยความเป็นภัย ดังนี้ข้างหน้า บทนั้นท่านกล่าวเพื่อให้โอวาทแก่เวไนยสัตว์เพื่อบ่มวิมุตติให้แก่กล้า ด้วยธรรมที่เป็นเมตตาภาวนา ปรารภความเพียรตามที่กล่าวแล้ว ด้วยอัปปมาทวิหารธรรม พุทธการกธรรมถึงความบริสุทธิ์และการบ่มวิมุตติของตนกล่าวคือ สัมมาสัมโพธิญาณให้แก่กล้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ในการปรารภความเพียร ด้วยหัวข้อแสดงถึงโทษในฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์ ด้วยบทนี้ว่าโกสชังพยโตทิสวา วิริยาลัมพัญจะเขมโต เห็นความเกียจคร้านโดยความเป็นภัย และเห็นการปรารภความเพียรโดยเป็นธรรมเกษมดังนี้ ทรงชักชวนในการปรารภความเพียรด้วยบทนี้ว่า อารัฐวิริยาโหทะ ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ปรารภความเพียรเถิด อันหนึ่งเพราะทรงประกาศไว้โดยสังเขปว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง การเข้าถึงกุศลหนึ่ง การทำจิตของตนให้ผ่องใสหนึ่ง ทั้งสามนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แต่โดยพิสดารทรงประกาศความสมบูรณ์แม้ทุกอย่าง อาศัยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเพียรชอบโดยส่วนเดียวเท่านั้น ด้วยพุทธพจน์ทั้งสิ้น ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงชักชวนในการปรารภความเพียรแล้วจึงตรัสว่าเอสาพุทธานุสาสนีนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในบทนั้นมีความสังเขปดังต่อไปนี้การปรารภความเพียรประกอบด้วยสัมมัปปธาน ด้วยอย่างอธิศีลสิกขาเป็นต้นให้สมบูรณ์ เพราะเห็นความเกียจคร้านโดยความเป็นภัยว่า ความเกียจคร้านเป็นเหตุแห่งความพินาศทั้งปวง โดยเป็นรากแห่งความเศร้าหมองทั้งปวง และการปรารภความเพียร โดยความเป็นปฏิปักษ์ต่อความเกียจคร้านนั้น โดยให้ปลอดจากโยคะสี่ โดยความเป็นธรรมเกษม การชักชวนชอบ ในการปรารภความเพียรนั้นว่าท่านทั้งหลายจงปรารภความเพียรกันเถิดดังนี้นี้เป็นคำสอนคำพร่ำสอน โอวาทของพระพุทธเจ้าผู้มีพระภาคทั้งหลาย แม้ในคาถาที่เหลือก็พึงทราบความโดยนัยยะนี้แล แต่ความต่างกันมีดังนี้ บทว่าวิวาทัง คือพูดด้วยความโกรธ อธิบายว่าเถียงกันด้วยวิวาทวัตถุ คือเหตุแห่งความวิวาทหกประการ บทว่าอวิวาทัง คือเมตตาวจีกรรม หรือเมตตาภาวนา อันเป็นปฏิปักษ์ต่อความวิวาทกัน อีกอย่างหนึ่ง บทว่าอวิวาทัง คือสารานิยธรรมหกอย่าง อันเป็นเหตุไม่วิวาทกัน บทว่าสมัคคา คือไม่แบ่งพวก อธิบายว่าร่วมกันทางกายและใจ ไม่เว้น ไม่แยกกัน บทว่าสักขิลา คือน่ารักอ่อนโยน อธิบายว่ามีใจอ่อนโยนในกันและกัน ในบทว่าเอสาพุทธานุสาสนีนี้ คือไม่อาศัยการวิวาทกันโดยประการทั้งปวง แล้วชักชวนให้อยู่ร่วมสามัคคีกัน โดยบำเพ็ญสารานิยธรรมหก พึงประกอบบทว่า เอสาพุทธานัง อนุสิทธิ นี้เป็นคำพร่ำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จริงอยู่ ชนทั้งหลายอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี มีศีลทิฏฐิเสมอกัน ไม่วิวาทกัน จะยังไตรสิกขาให้บริบูรณ์ได้โดยง่ายทีเดียว เพราะเหตุนั้น พระศาสดาจึงทรงแสดงว่า การชักชวนให้อยู่ร่วมสามัคคีกัน เป็นคำสอนของพระองค์ ดังนี้ บทว่าปมาทัง คือความประมาท ได้แก่การหลงลืมกุศลธรรม และการปล่อยจิตให้ตกอยู่ในอกุศลธรรม สมดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ความประมาทเป็นไฉน การปล่อย เพิ่มการปล่อยจิต ลงในกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต หรือในกามคุณห้า ไม่ทำความเคารพ ไม่ทำความเพียรติดต่อ ไม่ทำความมั่นคง ประพฤติย่อหย่อน ทอดฉันทะ ทอดธุระ ไม่เสพ ไม่อบรม ไม่ทำให้มาก เพื่อความเจริญแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ความประมาท ความมัวเมา ความเป็นผู้มัวเมาเห็นปานนี้ เรียกว่าปมาโท บทว่า อัปปมาทัง คือความไม่ประมาท พึงทราบความไม่ประมาทนั้น โดยเป็นปฏิปักษ์ของความประมาท เพราะโดยอรรถะ ความไม่อยู่ปราศจากสติ ชื่อว่าความไม่ประมาท บทว่า สติยา อวิปปวาโส ความไม่อยู่ปราศจากสตินี้ เป็นชื่อของสติที่เข้าไปตั้งมั่นแล้วเป็นนิจ แต่อาจารย์อีกพวกหนึ่งกล่าวว่า อรูปขันธ์สี่ เป็นไปโดยตั้งสติสัมปชัญญะไว้ ชื่อว่าความไม่ประมาท ก็ชื่อว่าอัปปมาทภาวนา ไม่มีการภาวนาแยกออกจากกันเป็นหนึ่ง บุญญกิริยา กุศลกิริยา ทั้งหมดพึงทราบว่าเป็นอัปปมาทภาวนาทั้งนั้น แต่โดยความต่างกัน ศีลภาวนา สมาธิภาวนา ปัญญาภาวนา กุศลภาวนา อนวัชชภาวนา คือภาวนาอันไม่มีโทษ อัปปมาทภาวนาทั้งหมด ประสงค์เอาสรณคม และการสำรวมกายวาจา อันเข้าไปอาศัยวิวัตตะคือนิพพาน จริงอยู่ บทว่าอัปปมาโทนี้ แสดงถึงอัตใหญ่ กำหนดอัตใหญ่ตั้งอยู่ พระธรรมกถึก นำพระพุทธพจน์อันเป็นไตรปิฎกแม้ท่านสิ้นมากล่าวขยายอรรถแห่งบท อัปปมาทะ ไม่ควรพูดว่า ออกนอกลู่นอกทาง เพราะเหตุไร เพราะบทแห่งอัปปมาทะกว้างขวางมาก เป็นความจริงดังนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรทมในคราวปรินิพพาน ในระหว่างต้นสาละคู่ ณ กรุงกุสินารา ทรงแสดงธรรมที่พระองค์ตรัสมา สี่สิบห้า ปี ตั้งแต่อภิสัมโพธิการ สงเคราะห์ด้วยบทเดียวเท่านั้น ได้ทรงประทานโอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ เธอทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รอยเท้าสัตว์ทั้งหลายที่เที่ยวไปเหล่าใดเหล่าหนึ่ง รอยเท้าเหล่านั้นทั้งหมดย่อมรวมลงในเท้าช้าง เท้าช้างท่านกล่าวว่า เลิศกว่าเท้าสัตว์ทั้งหลาย เพราะเป็นเท้าใหญ่ชั้นใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทั้งหมดนั้นมีความไม่ประมาทเป็นมูล อย่างลงสู่ความไม่ประมาท ความไม่ประมาทที่ท่านกล่าวว่าเลิศกว่าธรรมเหล่านั้น พระศาสดาเมื่อทรงแสดงถึงอัปปมาทภาวนา ถึงความเป็นยอด จึงตรัสว่า ภาเวทัตถังคิกัง มัคคัง พวกเธอจงเจริญมรรคมีองค์แปดเถิด บทนั้นมีความดังนี้ พวกเธอจงเจริญอริยมรรคมีองค์แปด สงเคราะห์เข้าในขันธ์สาม มีศีลขันธ์เป็นต้น มีสัมมาทิฏฐิเป็นบทนำ ด้วยสามารถแห่งองค์แปด มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นนั่นแล จงยังมรรคนั้นให้เกิดในสันดานของตน พวกเธอไม่ตั้งอยู่เพียงมรรคที่เห็น จงเจริญโดยให้มรรคสามข้างบนเกิดขึ้นด้วย อัปปมาทภาวนาของพวกเธอจะถึงยอดด้วยประการฉนี้ บทว่า เอสา พุทธานุสาสนี นี้คือความไม่ประมาทในกุศลธรรมทั้งหลาย อันหนึ่ง การขวนขวายความไม่ประมาทนั้นแล้ว อบรมอริยมรรค นี้เป็นคำสอน เป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าผู้มีพระภาคทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจบเทศนาจริยาปิฎกด้วยธรรมเป็นยอดแห่งพระอรหันต์ด้วยประการฉนี้ บทว่าอิทัง ในบทมีอาทิว่าอิทังสุทธัง ได้แก่โดยประการมีอาทิว่า กัปเปจะสตะสหัสเส คือในแสนกัป บทว่าสุทธังเป็นเพียงนิบาตบทว่าภควา ชื่อว่าภควา ด้วยเหตุมีความเป็นผู้มีโชคเป็นต้น บทว่าอัตโนปุพพจริยัง บุรพจริยาของพระองค์ คือการบำเพ็ญทุกขกริยาอันเป็นข้อปฏิบัติของพระองค์ในชาติเป็นอกิติบัณฑิตเป็นต้นในกาลก่อน บทว่าสัมภาวยมาโนคือทรงประกาศโดยชอบ ดุจชี้มะขามป้อมบนฝ่ามือฉะนั้น บทว่าพุทธาปทานิยังนามะ ชื่อว่าพุทธาปทานเพราะแสดงถึงกรรมเก่าอันเป็นอธิกิจที่ทำได้ยากแต่ก่อนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย บทว่าธรรมปริยายัง คือการแสดงธรรมหรือเหตุที่เป็นธรรม บทว่าอภาสิทธะคือได้กล่าวแล้ว อันหนึ่งบทใดที่ไม่ได้กล่าวไว้ในที่นี้พึงทราบว่าบทนั้นไม่ได้กล่าวไว้เพราะมีนัยยะดังกล่าวไว้แล้วในหนหลังและเพราะมีความง่ายแล้ว จบปกิณกคถา บทสรุป พระศาสดามีพระจริตบริสุทธิ์ ทรงถึงฝั่งแห่งพุทธิจริยา ทรงฉลาดในสัพพจริยาทั้งหลาย ทรงเป็นอาจารย์ของโลกอย่างยอดเยี่ยม ทรงบรรลุความอัศจรรย์ทั้งปวง แห่งอัจฉริยธรรมทั้งหลาย ทรงประกาศอานุภาพแห่งบุรพจริยาของพระองค์ พระศาสดาผู้เป็นที่พึ่ง ทรงแสดงจริยาปิฎก และพระเถระผู้สังคายนาพระธรรม ได้สังคายนาจริยาปิฎกเหมือนอย่างนั้น เพื่อประกาศความแห่งจริยาปิฎกนั้น ข้าพเจ้าจึงเริ่มพรรณนาความ อาศัยนัยยะแห่งอรรถกถาเก่า เลือกประกาศความอันยิ่งในจริยาปิฎกนั้นตามสมควร โดยชื่อว่าปรมัตถทีปนี การวินิจฉัยไม่ยุ่งยาก ถึงความสำเร็จโดยภานวารแห่งบาลี ยี่สิบแปด บริบูรณ์ ขอให้ข้าพเจ้าผู้ปรับปรุงปรมัตถทีปนีนั้น ได้บรรลุถึงบุญอันเป็นคำสอนของพระโลกนาถ ด้วยอานุภาพแห่งบุญนั้น ขอสัตวโลกแม้ทั้งปวง จงหยั่งลงเพื่อปฏิบัติศีลเป็นต้น อันบริสุทธิ์แล้ว จงมีส่วนแห่งวิมุตติรสเถิด ขอศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงประดิษฐานอยู่ในโลกตลอดกาลนาน ขอสัตว์แม้ทั้งปวง จงมีความเคารพในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นนิจเถิด แม้เทพผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ขอจงให้ฝนตกตามฤดูกาลโดยชอบ เป็นผู้ยินดีในพระสัทธรรม จงปกครองโลกโดยธรรมเถิด ด้วยประการฉนี้แล นิคมนกกถา คือบทสรุปนี้ พระอาจารย์ธรรมปาละ ผู้อยู่ในภัทรติถวิหารได้แต่งไว้ จบอรรถกถาจริยาปิฎก